เราควรฝึกดุอาดีๆ ให้กับคนนั้นคนนี้ แทนการตำหนิ ดุอาให้เขาจากออกจากสิ่งที่ไม่ดี ดุอาให้เขาได้รับแต่สิ่งที่ดี และให้รับสิ่งที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ดุอาให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเขา ดุอาให้เขาอยู่ในหนทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ดุอาประเภทสาปแช่ง เรื่องของดุอามันเป็นเรื่องวัดชนิดใจคนได้อย่างแท้จริง เมื่อเกิดเรื่องอะไรขึ้นคนหนึ่งควรเลือกจะใช้ดุอาก่อน แทนที่จะเลือกการตำหนิก่อน และเมื่อดุอาจะเลือกดุอาให้เกิดแต่เรื่องดีๆ เป็นดุอาที่เกิดจากความปรารถนาดีอย่างแท้จริง บางทีคนเป็นพ่อแม่มักจะตำหนิลูกอย่างรวดเร็ว แต่ลองเปลี่ยนเป็นหยุดเงียบก่อน แล้วไปดุอาดีๆให้เขาแทน ดุอาให้ออกจากการมีนิสัยที่ไม่ดี ดุอาให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ จากนั้นค่อยกลับมานะซีฮัตให้คำตักเตือน เชื่อว่าทำแบบนี้มันจะดีกว่าการตำหนิตั้งแต่ตอนแรก บางทีความขัดแย้งมากมายระหว่างผู้รู้ หรือระหว่างองค์กร หรือระหว่างสำนักวิชาการ ถ้าเราเลือกที่จะดุอาดีๆให้ ก่อนจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน สถานการณ์ก็น่าจะดีกว่านี้เยอะ จากนั้นค่อยไปหาที่คุยกันเงียบๆเป็นการส่วนตัว มากกว่าการปล่อยนะซีฮัตผ่านโซเชียล การซิกเกตตัสเบีย อิสติกฟาร์เป็นสิ่งที่ต้องมาก่อนทุกสิ่ง ไม่ว่าสถานการณ์ใดๆ และการดุอาดีๆก็ควรเป็นการมาก่อนเช่นเดียวกัน เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละ หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้มาเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิต อินชาอัลลอฮ์